ครับสวัสดีนะครับวันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับเป็น ปืน Ares นะครับ amoeba นะครับ am016 นะครับ ตัวนี้ก็ แต่งเกือบทั้งกระบอกแล้วนะครับตัวนี้ก็เหลือแค่ เกียร์บล็อกนะครับ ตัวนี้ ตัดรางหน้านะครับสั้นนะครับเหลืออยู่แค่5นิ้วนะครับ ไซเลนเซอร์4นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ความยาวของ ท่อในก็ อยู่ที่ไซเลนเซอร์พอดีนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ วัดนะครับ วัดความแรงนะครับว่าตอนนี้ใช้ลูกทดสอบอยู่ครับอยู่ที่ 0.30 นะครับ ครับ ลองยิงดูนะครับ ครับ ก็ถ้าใช้30ก็วิ่งอยู่ ประมาณนี้นะครับอยู่ที่330นะครับ ก็ถือว่า แรงแบบมิตรภาพนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการทดสอบนะครับว่าจะ ยิงได้ไกลเท่าไหร่นะครับตอนนี้เราก็วัดระยะไว้ที่ ประมาณ80นะครับ90 100 110นะครับดูว่าจะยาวไปถึงแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวก็จะมี ผู้ร่วมทดสอบให้นะครับโอเคครับสวัสดีอีกรอบนะตอนนี้เราก็ได้ผู้ร่วมทดสอบนะครับก็เป็น พึ่งไงจะใคร ครับก็เป็น มือ sniper ที่ดุที่สุดในสนามปอนะครับตอนนี้ก็ จะทำการนะครับเดินไประยะ
80 เมตรก่อน
80 เมตรก่อนนะครับดูว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเจอแล้วครับผม
เออ เออ อาจจะได้รู้ว่าเดินไกล
เดินมาเลยครับ80 เมตรนะครับผมวัดระยะไว้เลยนะครับตอนนี้ กล้องที่ติดปืนนะครับก็เป็น Runcam 2นะครับตัวนี้ใส่เลนส์35นะครับ ซูมได้นะครับ ซูมได้ก็ค่อนข้างจะดีเลย ครับ ตอนนี้ เราจะยิงเป็นชุดนะครับชุดละ3นัด ถ้าโดนก็ให้ยกมือนะครับตอนนี้นะครับจะเริ่มทำการยิงกันนะครับ เอาเลยเหรอครับเดี๋ยวเอาให้โดนเอาให้โดน โอเค โดนไหม โดนแล้วนะ ถ้า80 เมตรต่อไประยะ90นะครับ ไปอีก19นะครับ อันนี้เลยสภาไปเยอะหรือยังเนี่ย สภานี่เกือบ100มันเลยหรือว่าพอดี โดนนะครับ90นะครับ ไปอีกนะครับ ไปอีก19นะครับ โอ้โห ลิบตาเลยนะครับ เฮ้ย100 เมตรจะไกลจัง ดูนะครับ100 เมตรถึงไหม โอ้ถึงอยู่นะครับโอ้โห โดนอยู่แล้ว100 เมตรนะครับ เอา105 เมตร เอา อีก59ครับโอเคงั้นก็ สรุปนะครับก็ได้ประมาณ100 เมตรนะครับ ครับ100 เมตรตกต้นขานะครับ โอ้โหวิ่งกันไกลทีเดียว
100 เมตรตกใส่ขาพอดี
เอ๊ะทำไมแชมป์โอลิมปิกเขาวิ่งแป๊บเดียว
100 เมตรตกใส่ขาพอดีเป๊ะ
ก็สรุปนะครับว่า
อร่อย
หน้าสั้นนะครับ แต่ว่า ใช้ท่อสั้นนะครับลูกหนักนะครับ .30 ไปได้ไกลจริงๆครับอันนี้ ทดสอบแล้วนะครับเห็นไปแล้วนะครับผม
100 เมตรตกใส่ขาพอดีเป๊ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวรีวิวข้างหน้าอาจจะมีอะไรดีๆมาเพิ่มนะครับผมครับขอบคุณครับ โอเคในฐานเคลียร์เพียบ ในบ้านได้ในบ้านได้ ได้หนึ่ง ไปออกไปออก ได้เดี๋ยวครับ ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ได้ละลุกได้ลุกได้ ได้โลได้โล ออกออกออก โอ้โดนเข้าสองนัดแล้วนะ เออได้ละได้ละสองนัดออกละ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วหลังเดี๋ยวแล้ว หลังรถได้หลังรถได้